มาก
มากใช่ไหม
มากคือไม่รู้ว่ามาก
<laughs>
มันต่างกันเห็นไหมสีใบมันก็ต่างกันคือลักษณะต้นเนี่ยมันก็คล้ายๆกันเนาะ
อ๋อพี่ ปลูกเสร็จปุ๊บมันก็จะมีมายาลาบขึ้นมาเลย
มันก็มีมายาลาบขึ้นมา
มายาลาบขึ้นมา <laughs>
ซื้อข้าววันนี้แถมมายาลาบ
มายาลาบ
เด้งแรกก็ต้นทุนลงเด้งที่สองก็ผลผลิตขึ้นเด้งที่สามก็ขายราคาดี
<laughs> เรื่องที่สี่ ตำรวจเข้าบ้านเลย
ไม่ใช่
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตของท่านขอให้ท่านพบเจอแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาด้วยเถิดนะ อันนี้คือนาอะไรพี่
อันนี้คือนาข้าวเหนียวจะบอกว่าอย่าสุ่มสี่สุ่มห้าเดินลงไปเพราะน้องเห็นไหมมันมีน้ำอยู่
อ๋อ เดี๋ยวนะนี่ อันนี้คือพี่แคทนะครับเอ
อ๋ออ้าวเอ้ยตายแกไลฟ์แล้วเหรอแกถ่ายแล้วเหรอ
อ ถ่ายแล้วพี่
ทำไมไม่บอกพี่แต่งหน้าก่อนเพราะอะไร
เอ้ยเนี่ยต้องสดตามธรรมชาติ
สวยแล้ว
ตายละสดมากสดกว่าข้าวก็หน้าพี่
<laughs>
น้องอุ้ย
หน้าสดแต่สวยนะพี่
พี่แคทกำลัง
สดขอบคุณค่
แคท
ให้น้องจิว
ะ
marketing ครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยววันนี้พี่พาเดินชมทุ่งนานะอย่า
ค่ะ
อ่า
ถามว่าพี่มีความรู้ไหม
<laughs> มีไหมครับ
มากสิ
มากใช่ไหม
มากคือไม่รู้ว่ามาก คนที่รู้ดีนี่คือแบบว่าทีมชาวนาเจ้าของมันเป็นข้าวเหนียวคุณน้อง
อ๋อ ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวอะมายาลาบเอาเด็กกรุงเทพไม่เคยเห็นมายาลาบตามมานี่ลูกค้านี่
เพิ่ง <laughs> อันนี้คือปลูกอันนี้ปลูกแบบนาหยอดไหมพี่
อุ้ย อันนี้ปลูกแบบไม่ธรรมดาเพราะว่าปลูกมาแล้วได้ดอกด้วยเห็นไหมน้องไม่เคย
อ๋อ
อ่ะน้องเห็นฝรั่งเขามีแดนดีไลออนใช่ไหมจ๊ะเรามีมายาลาบเรามีดอกมายาลาบปิ้งปิ้งน่ารักเห็นปะ
<laughs>
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งน่ารักจะตายอ่ะมายา
ปิ๊งปิ๊ง
เอาละ
ลาบอ่ะตีให้มันหุบเล่นอันนี้คือแบบว่าชีวิตเด็กบ้านนอกเนาะ
วันนี้เราพามาดูนาอุบลนี่มันไม่ได้มาดูข้าวนะ
อ่ะ ปกติค่ะมันดูมายาลาบ
มาดูมายาลาบ
ดูมายาลาบ
มาดูดอกมายาลาบเอาใครไม่เคยเห็นดอกมายาลาบว่าฟรุ้งฟริ้งน่ารักกระดิ่งแมวแค่ไหนเนี่ยดูสิคะน้องขา
<laughs>
อืม
น่ารักเห็นไหมคะดูทุ่งก็มีดอกชมพูเล็กๆก็นี่ไงอันนี้เป็นข้าวเหนียว
อ๋อเพิ่งรู้ว่าต้นข้าวสวยข้าวเหนียวไม่เหมือนกัน
ดูสีสิคะมันต่างกันเห็นไหมสีใบมันก็ต่างกันคือ
อ๋อพี่
มันดูเข้ม
ลักษณะต้นเนี่ยมันก็คล้ายๆกันเนาะสีใบลักษณะรวงข้าวลักษณะเม็ดข้าวเขาก็จะไม่เหมือนกัน
อันนี้คือนาหยอด
เห็นไหมเห็นความเป็นระเบียบของเขาไหมคะมันจะเป็นแถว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 ถึงแม้ว่ามันจะขึ้นรกๆแต่เราจะเห็นช่องว่างคือนี่คือใช้หลักการนาหยอด
อ๋อ อ๋อ พอ
ไม่ใช่ว่าหว่านไปแบบนั้น
ถ้านาปกติมันจะขึ้นกันแบบมั่วๆเลยขึ้นอย่างเงี้ยพี่ครับ
คือนาปกติเขาเรียกนาหว่านสมมติว่าเรามีเมล็ดพันธุ์ใช่ไหมถึงเวลาปลูกข้าวแล้วก็มาหว่านที่นี่หว่านมันก็คุมไม่ได้ไงคะพอมันคุมไม่ได้เนี่ยข้าวหรือวัชพืชที่มันขึ้นเนี่ยมันก็จะปะปนกันไป
อ๋อ ครับ อ๋อ อ๋อ
ทำให้เราสะสางมันยากมันก็จะดูดทั้งปุ๋ยทั้งอะไรสารในดินเวลาเราจะถอนต้นหญ้าออกให้ต้นข้าวมันขึ้นโตดีเนี่ยมันก็ทำลำบาก
อืม
เพราะฉะนั้นผลผลิตก็ไม่ดีเท่านาหยอดไงหยอดนี่คือเราไปเพาะมาก่อนเพาะเสร็จเรามีเครื่องหยอดก็เป็นแถวเป็นแนวไป
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
พอเป็นแถวเป็นแนวว่ามันก็บริหารจัดการง่ายแล้วก็เมล็ดพันธุ์ก็ไม่เปลืองเพราะว่ามันใช้1หลุมต่อระยะที่เราวัดมาแล้วเรียบร้อยมันก็คือการพัฒนาต่อยอด
อืม มือทาง อ๋อ
ทำให้ต้นทุนการผลิตเนี่ยมันลดลง
ปลูกเสร็จปุ๊บมันก็จะมีมายาลาบขึ้นมาเลย
มันก็มีมายาลาบขึ้นมา
มายาลาบขึ้นมา
เวลา
ซื้อข้าววันนี้แถมมายาลาบ
มายาลาบ ตื่นเต้นที่กว่าข้าวห้องมายาลาบวันนี้พี่แคท
อ้าวเพราะอะไรเพราะฉันเห็นข้าวบ่อยแล้ว
เห็นบ่อยนะ
ฉันมาทุกปีเนี่ยเราก็เล่นมายาลาบ
อ๋อ
<laughs>
อีกแค่ค่ะ1 2 3โอเค ขอบคุณค่ะแกดูนี่ตอนแรกพี่ก็อึ้งเขาบอกว่าปักเข้าไปแกมันไม่ได้ปักเว้ยมันเป็นการสานแล้วแกดูลายสานคนอะไรอะสานมาเป็นตัวอักษรก็ได้
แต่น่ารักมากอะนะ อ๋อ
เก่ง
แกให้เรามาสานอย่างเงี้ยเอาให้แกสานตรงก่อนนะไม่ต้องเอาลายก็ได้เอาให้สานให้ตรงก่อน
อืม อ๋อ ใส่ให้ตรงก่อน
มันก็ยังไม่ตรงเลย
ใช่ใช่
อันนี้เขาสานมาแกแล้วเขาแบบเป็นตัวอักษรนะคะ
อ
นี่พี่อืยากจะ
อืม
ม
ให้ดูความเป็นตัวอักษรพัดก็เย็นเนาะ
ขอบคุณค่ะใช่ค่ะ
นี่ของพี่ทั้งหมดกี่ไร่นะทั้งหมด
ลายก็ exclusive อันนี้ไม่ใช่ของเรามันเป็นของ
อ๋อชาวบ้าน
ชาวบ้านเข้าโครง
เกษตรกรที่มาเข้าโครงการกับเราโครงการนาหยอด ตรงเนี้ยพื้นที่ตรงเนี้ยเขาทำอยู่30ไร่คือเดิมก็ไม่ได้ทำถึงเพราะว่าก็ยังไม่รู้ว่าทำแล้วมันจะดีไหมไม่ดีเขาก็
อืม
แบ่งทำก่อนสัก10ไร่แต่พอทำไปเรื่อยๆเนี่ยเฮ้ยปีแรกมันเห็นผลลัพธ์เอ้ามันดีนี่ว่ะรายเหลือก็
อืม
อ๋อ
เยอะงานก็ทำเหนื่อยน้อยลง
อืมอืม
ต้นทุนก็ลงอีกราคาก็ดีเขาได้ 3เด้ง
เขาเรียกว่า work เขาเรียกว่า work smart ขึ้น
ได้3 เด้ง
อ่า
อืม
เด้งแรกก็ต้นทุนลงเด้งที่ 2ก็ผลผลิตขึ้นเด้งที่3ก็ขายราคาดี
<laughs> เรื่องที่สี่ ตำรวจเข้าบ้านเลย
ไม่ใช่ อันนี
เออบอกเด้ง
<laughs> บอ้กเด้
แกละอันนี้แกละไม่ใช่นะคะน้องค่ะ
ค่ะเอาลำต้น
ไอ้ ต้นแรกในชีวิต
ยาวๆหน่อย
มาแล้วอันนี้เลยรู้จักป้านะฮะป้าโดนเลือดออกฮะคิดก่อนฮะอันนี้ฮะเอาเราป้า อ๋อป้าโดนมีดบาดมา <laughs> ป้าโดนมีดบาดมาตกใจเลยจะเรียนกับป้าคนนี้ดีไหมเนี่ย
พี่เชมีดบาดร้องยังไง
<laughs> ฮะ
มีดบาดร้องยังไง
ยังไงอ่ะ
โอ๊ย
จะเอาเวนั้นเงี้ย
ให้ป้าให้ป้าเขาร้อง
ได้นะ ได้นะ อันนี้ข้าวใหม่ใช่ไหมพี่
สดอันนี้เกี่ยวเมื่อวาน
เกี่ยวเมื่อวานเลย
คือมีความสด
หอมมากๆนี่คือข้าวหงทองนะเป็นข้าวที่ร้านเราใช้อยู่นะฮะวันนี้ก็เลยมาดูวัตถุดิบที่เรามาถ่ายทำเชชวนชิลที่อุบลนะฮะแล้วเรารู้ว่าข้าวหงทองเนี่ยส่วนใหญ่วัตถุดิบอยู่ที่อุบลนะครับนี่คือข้าวที่เพิ่งทำสดๆใหม่ๆเลยนะที่มันต่างคือมันหอมแล้วกินนะมันหนึบ
อุบล มันหนึบแล้วก็หวานแบบหอม
คือข้าวปกติที่กินน่ะมันจะแห้งๆนะแต่นี่คือรวงอ่ะมันมีความกึ่งเหนียวนิดนึงแล้วมันมีความฉ่ำน้ำ
อืม มันเหมือนหวานในเม็ดข้าวอ่ะ
ใช่ปกติกินข้าวแล้วมันแห้งคอต้องกินน้ำตามนะอันนี้คือมันชุ่มมาก
ใช่ค่ะ ชุ่มใน
แต่มันหอมเหมือนใบเตยป่ะ
หอมค่ะพี่เชหอมแบบใบเตยเลย
แต่ว่าเขาไม่ได้ไม่ใช่ว่ามันใส่ใบเตยใช่ไหมใช่หอมมากน้องจิวเป็นไงชอบไหม
หุงไปเลยเพิ่งเกี่ยวเมื่อวานเลยนะคะ
อันนี้แจ่ว
เกี่ยวป่ะ
เกี่ยว
ไม่เกี่ยวนะ
ไม่เกี่ยวค่ะ
อ๋อไม่เกี่ยว
ข้าวมันจะหนึบหนึบแล้วหนูชอบ
<laughs> มา ถ้าข้าวมันหวานนะกินกับอะไรก็อร่อย
ใช่ค่ะ
จริงนะครับถ้ากินกับปูดองนะแบบนี้นะแบบสดๆนะแล้วข้าวแบบเพิ่งหุงมาใหม่ๆนะ
อุ้ย อืม
ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดนะ
ต้องบอกว่าร้านอะไรนะ
โอ้โห
ปองใครดูหรือเปล่านะ
ปองไข่แดง
อ๋อ
ไม่ได้หาขายของเลยนะ
ถามพี่ไหมถามพี่ไหมว่าร้านนั้นอร่อยหรือเปล่า
<laughs>
<laughs> แล้วจริงๆเนี่ยน้ำจิ้มอะไรเงี้ยก็แบบได้พี่แคทนะครับผู้บริหารที่นี่เลยฮ
นะ
แกอย่าพาดพิงฉันเผื่อเขาด่าว่าไม่อร่อย
ะ
<laughs>
รอเลย
น้ำจิ้มเราเป็นมะนาวแท้ด้วยแล้วแบบกินแล้วซิ
ที่ใส่อยู่ในขวดใช่ไหมไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่นะ
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
เล่นตัวเอง
เป็นลูกเลย
ใช่ที่มาวันนี้นะที่แตกต่างเลยคือนาที่เนี่ยมันเป็นนาแบบนาหยอด
ใช่ค่ะเป็นนาหยอดแตก
พากินตำไทย
อ๋อ
ต่างจากพวกนาหวานกับนาดำ
ข้าแบบเธอน่ารักจังเลยอ่ะ
นาหยอด <laughs> จีบสาวอะไรอย่างนี้
นาหยอด <laughs> เอ้ยนะแต่ว่าอากาศดีมากเลยเนี่ย
ใช่ค่ะ
จริงๆนะคือแบบ
อากาศเย็นสบาย
คือหันไปทางไหนก็เขียวอ่ะหมายถึงว่าใต้ตากูใช่ไหม
<laughs> เขียว
ยังไม่ได้นอน
หันไปทางไหนก็เขียวคือใต้ตา
เฮ้ย ไปกินก่อนไปกินก่อน ตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่ <laughs> เฮ้ยเอเนจีต้องมาดิ
อ๋อ นี่นะคะอยู่กับพี่จินตนานะคะ พี่จินตนาทำหน้าที่อะไรเหรอคะ
พี่จินตนาที่เป็นนักร้องแบบว่าแตงโม อันนั้น
คนละคนนะ
ไม่ใช่ค่ะคือ
อ๋ออันนั้นใครพี่
เราดูเรื่องปัจจัยการผลิตของข้าวหงทอง
อ๋อที่จริงจัง อ๋อพี่ไม่ใช่นักร้องใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วจินตลา
อันนั้นจินตลาใช่ค่ะ
เอ
อันนั้น
อใช่
พี่เช
แตงโมอันนี้เป็นข้าว
มาแล้วมาแล้วนะอันนี้พี่เป็น senior QC แบบคนสำคัญของบริษัทหงทองกันนะเรียกได้ว่าอยู่มาอายุมากกว่าผมอีกอายุงานนะอยู่มากี่ปีแล้วพี่ตอนนี้
36 ปีค่ะ
36 ปีไม่ถึงว่าอายุนะเนี่ย ผมอยากให้แบบเล่าคร่าวๆให้ฟังว่ากว่าจะมาเป็นเม็ดข้าวเนี่ยที่เราแบบจะได้กินกันนะพี่มันเป็นยังไงบ้าง process
คือเราเริ่มตั้งแต่ของเราเนี่ยมีโครงการนาหยอดเนาะมีประมาณ 60,000 ไร่ เราเริ่มตั้งแต่การตรวจดิน เอาดินไปตรวจก่อนนะคะ
อ๋อ
ว่าดินที่บริเวณที่เราให้ชาวนาปลูกเนี่ยดินเป็นประเภทไหน ดินโคราชดินอุบลหรือดินอะไรก็แล้วแต่ก็ตามนั้น
อ๋อ
พอตรวจดินเสร็จเราเอาดินชาวนาเนี่ยไปดูเสร็จแล้วเนี่ยเราก็บอกว่าดินแบบเนี้ยต้องใช้ปุ๋ยแบบไหน
อ๋อคือเรียกได้ว่าเขาช่วยเกษตรกรด้วยนะไม่ใช่แค่รับซื้อแต่ว่าช่วยความรู้ช่วยทำให้เกษตรกรเนี่ย
ต้นทุนลด
ต้นทุนถูกลงเวลาชาวนาลำบากเนี่ยเราก็ช่วยเหลือเขาเพราะว่าอย่างเช่นเวลาไปเจอชาวนาคนหนึ่งมีชีวิตลำพังไปเจองูเห่าใกล้ตาย
ค่ะ ใช่
เอาชกเอา
ไม่ใช่ชาวนากับงูเห่า
เฮ้ยเคยฟัง
ค่ะพอเรารู้ว่าดินเขาเป็นประเภทยังไงเนี่ยเราก็จะบอกเขาว่าคุณต้องใช้ปุ๋ยแบบไหน
อ่า
หลังจากนั้นเราก็ทำปุ๋ยให้เขาเลยไปทำปุ๋ยสั่งตัดค่ะ
ปุ๋ยแบบทำเอง
ปุ๋ยแบบให้โรงงานเราก็จะเอาแม่ปุ๋ยทั้งหมดมาคำนวณออกมีสูตรค่ะจากมหาลัยเกษตรเขาให้มาค่ะก็คำนวณออกมาแล้วก็จะบอกเขาว่าดินประเภทนี้ต้องใส่ปุ๋ยอะไร
หมักเอง อ๋อ ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยคือเรื่องของการหว่านเมื่อก่อนเนี้ยชาวนาเขาหว่านเอาใน1ไร่เนี่ยเขาใช้ประมาณ30กิโลใช่ไหมคะอันนี้พอเราหยอดเอาเนี่ยเราใช้เพียง8-10
อ่า
กิโลกรัมต่อไร่อันนี้เราก็ช่วยลดต้นทุนเขาไปแล้ว
อ๋อ
หลังจากนั้นเราก็มีเจ้าหน้าที่ดูแลพอตอนเก็บเกี่ยวเราจะมาดูแลอีกครั้งหนึ่งว่าข้าวขนาดเนี้ยสีแบบเนี้ยมันพร้อมที่จะเกี่ยวแล้วนะถ้าปล่อยให้มันแห้งเกินไปมันก็จะกรอบพอมันกรอบเสร็จนะ
กรอบจริงครับ
พอมันกรอบเสร็จยิวมันต่ำยิวนี่คือแบบเวลามาสีแล้วมันได้ต้นข้าวน้อยโอเค
ยิวไม่ถึงว่าแบบว่าสิ่งที่เอาไปใช้ได้จริงมันน้อยลง
ใช่ค่ะใช่ค่ะเราก็จะบอกเขาว่าอันนี้เก็บเกี่ยวได้แล้วนะหนึ่งเขาขายได้ราคาสองนี่เราก็ได้ยิวได้ต้นข้าวที่เยอะ
อ๋อ
พอหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บนี่เราก็จะให้เขาเกี่ยวเสร็จเราก็จะมาเข้าขั้นตอนการตรวจสอบ
อ๋อ
คุณภาพข้าวว่ามีปลอมปนไหม
QC นี่คือหลายชั้นมากนะกว่าจะได้กินเนี่ยทั้งความชื้นเอยทั้งต้องตรวจข้าวเขาเรียกว่าข้าวแดงครับข้าว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะข้าวปลอมปนเราเรียกว่าข้าวปลอมคือ
อ๋อแล้วมีไหมมีปนไหมพี่
มีค่ะอย่างน้อยนี่อะไรไม่เป็นร้อยหรอก
ถ้ามีเจอนี่คือ
ถ้าอยู่ในเกณฑ์ไม่เกิน 5% เนี่ยเราจะไม่ได้ตัดราคาเขาค่ะ
อ๋อ
เราก็จะตี คาตามปกติที่เราตั้ง หลังจากนั้นก็พอ QC ตรวจผ่านตีราคาเสร็จเรียบร้อยเรามาลง
อืม
ลงเสร็จก็ต้องมาเป่าด้วยนะเนี่ย เป่าให้อากาศมันโฟล
นี่เป่าอยู่ช่วงนี้
ใช่ค่ะนี่เป่าเนี่ยค่ะเพื่อไล่
อ่า
พวกแบคทีเรียต่างๆ ที่มันอยู่ที่เม็ดข้าวมันจะมีพวกแบคทีเรีย มีความชื้นอะไรเงี้ย
ทำยังไงต้องทำให้ข้าวเนี่ยอยู่ที่ความชื้นเท่าไหร่14ใช่ไหมฮะ
เอาไปอบ
พอไปอบให้ได้14
ค่ะเอาไปอบหลังจากนั้นเราก็ไปสี
อ่า อ๋อ
ค่ะ เอาไปสี สีเสร็จก็ต้องเอามาคัดพวกสิ่งปลอมปนต่างๆออกอีกนะคะ อย่างชาวนาอย่างเงี้ยเรามาเนี่ยมันจะมีกรวดหินดินทรายใช่ไหมคะ ในการสีเนี่ยเราก็จะมีเครื่อง color sorter เครื่องแยกหิน
อืม
แยกพวกสิ่งปลอมปนที่ไม่ใช่ข้าวออก
คือเราอ่ะ เราเอาหินนะให้ลูกค้าแต่ข้าวอ่ะเราเอาทิ้ง <laughs> พูดเล่นพูดเล่น
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ แล้วหนูอยากรู้อะค่ะว่าคือเขาจะมีข้าวแข็งข้าวนิ่ม ข้าวหนึบอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาคัดกันยังไงเหรอคะพี่
ของเราเนี่ยเป็นข้าวหอมมะลิเป็นข้าวนิ่ม
อืมเป็นข้าวนิ่มอย่างเดียวเลย
ค่ะเป็นข้าวนิ่มเป็นข้าวนิ่มอย่างเดียวเลย ถ้าข้าวแข็งนั่นคือข้าวที่มีปริมาณแป้งสูง เช่นข้าวชัยนาทอะไรพวกนี้ค่ะจะแข็ง
อ๋อถ้าข้าวที่เราเอาไว้อะที่เราเปิดแอร์ทิ้งไว้ก็แข็งเหมือนกันนะที่ออฟฟิศอะเหมือนแข็งมาก
แข็งเคี้ยวไม่ได้
<laughs>
อันนั้นข้าวเย็น
ข้าวเย็นฮะอ๋อ
อันนั้นข้าวเย็น ขอบคุณพี่จินตนามากนะ
ขอบคุณมาก
ค่ะ
คะ
จินตนาแตงโมไม่ใช่ครับอันนี้ไม่ใช่นะเป็นเรียกว่า
ไม่ใช่
super senior QC เลยของบริษัทหงทองนะฮะคนสำคัญเลยต้องย้ายมาอยู่ที่อุบลเลยนะฮะเพราะว่าต้องมาทัวร์คอนเสิร์ต <laughs> ขอบพระคุณมากครับ
ใช่ ไม่ใช่ ขอบพระคุณค่ะ
เก่งมากๆเลยขอบพระคุณครับ
ค่ะ
ค่ะ